ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่สองเดือนธันวาคมครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านลีโอเชียงราย ยูไนเต็ดกันหน่อยครับหรือทางด้านกวางโซหมาไพครับล่าสุดครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านโอลาวิโอ ดอส ซานโตสครับกองหน้าชาวบราซิลเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านลีโอเชียงราย ยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศยืนยันครับที่จะปล่อยตัวทางด้านโอลาวิโอ ดอส ซานโตสครับกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีออกจากทีมอย่างเป็นทางการโดยสำหรับทางด้านโอลาวิโอ ดอส ซานโตสนั้นครับกองหน้าหมายเลขเก้าก็ได้ย้ายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในช่วงเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก่อนที่สโมสรครับจะตัดสินใจที่จะปล่อยออกจากทีมหลังจากที่ไม่สามารถระเบิดฟอร์มได้ครับพร้อมกับอวยพรให้แข้งชาวบราซิลรายนี้ครับโชคดีและประสบความสำเร็จในการค้าแข้งต่อไปเลยครับและโดยสำหรับทางด้านโอลาวิโอ ดอส ซานโตสนั้นครับลงสนามในสีเสื้อของทางด้านเชียงราย ยูไนเต็ดครับไปทั้งสิ้น เก้า นัดทำไปได้ ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และแบ่งเป็นลงสนามในศึกไทยลีกครับไป แปด นัดยิงไป สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และในช้างเอฟเอคัพครับหนึ่งนัดทำไปได้ สอง ประตูด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับหลังจากที่ผมได้บอกไปเมื่อวันที่ผ่านมาครับว่าทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะปล่อยทางด้านรีดอนโคเอตครับล่าสุดทางด้านสโมสรครับได้ยื่นชื่อของทางด้านรีดอนโคเอตให้กับทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดพิจารณาในเลกที่สองนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ปล่อยตัวทางด้านเปาโลโคลาโดครับไปให้กับโปลิศเทโร เอฟซียืมตัวในช่วงเลกที่สองครับและทางด้านรีดอนโคเอตก็กำลังจะเป็นรายต่อไปครับที่จะต้องออกจากทีมเพราะมองเลยครับว่าชาวปีกอิสราเอลรายนี้ครับไม่น่าประทับใจโดยฟอร์มการเล่นครับที่กู้กลับมาไม่ได้หลังบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายครับมาตั้งแต่เล่นในกับหนองบัวพิชญเอฟซีเลยครับจนทั้งนี้ครับก็ผ่าตัดกลับมาได้ความฟิตครับแต่ทว่าก็ยังไม่สามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้ครับแต่ล่าสุดเลยครับก็มีรายงานออกมาเช่นกันว่าสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ยื่นข้อเสนอสอบถามไปยังขอนแก่นยูไนเต็ดว่าอยากจะได้ตัวของทางด้านรีดอนโคเอตเข้าไปร่วมทีมในเลกที่สองหรือไม่เพราะแข้งรายนี้ครับไม่ได้อยู่ในแผนการใช้งานของทางด้านเมตสมิธเอ็ดโค้ชของทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับบอร์ดบริหารของจงอังพยองครับยังไม่ได้มีการหารือในเรื่องนี้ครับเราต้องการสรุปเรื่องของกุนซือคนใหม่เสียก่อนหลังจากที่สโมสรครับได้ตกลงร่วมกันและแยกทางกันด้วยดีกับทางด้านโค้ชเบสไพโรจน์ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นครับก่อนออกมาแถลงผ่านเพจของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเลยครับโดยทั้งนี้ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับก็เตรียมที่จะปล่อยนักเตะอีกหลายคนออกจากทีมครับหลังจากให้ทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรครับไปอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งรายงานล่าสุดครับก็อาจจะมีแข้งตัวหลักบางคนที่จำเป็นต้องเก็บข้าวของออกจากรถเดบิตตามนโยบายของผู้บริหารของสโมสรนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกันหน่อยครับล่าสุดประกาศเลยครับที่จะไม่ต่อสัญญากับทางด้านซัลบาดอร์ บาเลโร กาเซียครับที่จะสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ยืนยันเลยครับที่จะไม่ต่อสัญญากับทางด้านซัลบาดอร์หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีและ สิบเจ็ด ปีครับพร้อมกับอวยพรให้โค้ชชาวสเปนประสบความสำเร็จในเส้นทางโค้ชอาชีพต่อไปเลยครับและในขณะที่ล่าสุดกับทางด้านซัลบาดอร์ บาเลโร กาเซียครับก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการแยกทางในครั้งนี้เลยครับถึงแฟนบอลชาวไทยที่รักทุกคนครับหลังจากระยะเวลา ห้า ปีครึ่งในการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบ ปีและอยู่ สิบเจ็ด ปีด้วยความภาคภูมิใจครับผมขอใช้โอกาสในวันนี้ประกาศเลยครับว่าทางผมและสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ตกลงร่วมกันในทางที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายในการที่จะไม่ต่อสัญญาที่จะสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมมีความรู้สึกเลยครับภาคภูมิใจครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสทำหน้าที่และเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาและก็ประสบการณ์ล้ำค่าที่ผมได้รับจากการทำหน้าที่ที่จะช่วยปูทางไปสู่การเป็นโค้ชที่ดีขึ้นในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยผมขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับและบริษัทเอ็กโคโนจากใจจริงครับสำหรับความเข้าใจและการ support อย่างดีเยี่ยมในตลอดการเดินทางครั้งใหญ่ที่ผมจะได้รับเลือกเป็นส่วนหนึ่งนี้ผมคอยสนับสนุนผมด้วยครับคอยเข้าใจอย่างแท้จริงตลอดเส้นทางสู่การเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมทั้งในวันที่แพ้หรือชนะขอขอบคุณผู้เล่นทุกคนครับที่เป็นแรงบันดาลใจและทำให้ผมครับมีความสุขในการเป็นโค้ชขอขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนครับที่ร่วมฟันฝ่าเคียงข้างกันทั้งในช่วงเวลาที่ดีและยากลำบากสุดท้ายนี้ครับตรงผมต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านเลยครับที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจผมครับและทีมมาโดยตลอดพวกเราครับมาไกลและการเดินทางครั้งนี้ก็ได้ถูกจดจำนะครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านซัลบาดอร์ บาเลโร กาเซียนั้นครับเอ็ดโค้ชจากแดนกระทิงดุประเทศสเปนครับเป็นหนึ่งในทีมงานของทางด้านเอ็กโคโนที่ได้เซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในตอนนั้นครับทางด้านซัลบาดอร์ครับได้รับมอบหมายให้ดูแลเยาวชนทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี หลังจากนั้นครับก็ขยับขึ้นมาดูแลชุด ยู สิบห้า ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด ตามลำดับเรื่อยมาจนณปัจจุบันครับเป็น ยู ยี่สิบ และทำหน้าที่เป็นกุนซือครับส่วนผลงานชิ้นสุดท้ายครับก็คือการพาทีมชุด ยู ยี่สิบ ปีครับตกรอบคัดเลือกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของหลังเกมของทางด้านนครปฐมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับย้อนไปหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านอิชิออกมาพอใจผลงานของบุรีรัมย์เลยครับและออกมายอมรับครับว่าเลขสองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยครับโดยสัปดาห์นั้นอิชินั้นครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับล่าสุดได้ออกมาเปิดใจหลังเกมเลยครับที่เปิดสนามช้างอารีนาเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพ สองพัน ยี่สิบสอง รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางด้านอิชิครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเกมนี้ครับถือว่าน่าพอใจฟุตบอลถ้วยฟุตบอลน็อกเอาท์มันก็ต้องชนะอย่างเดียวเพื่อเราครับเข้ารอบต่อไปส่วนการวางแผนในเกมนี้ครับไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากการเล่นในเกมลีกที่ผ่านมาเราเล่นเหมือนเดิมแต่เราได้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นมันดูเลยเหมือนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการเล่นในเกมวันนี้เลยครับและทั้งนี้ครับเมื่อผู้สื่อข่าวครับได้ถามถึงความคาดหวังเลยครับถึงสี่แข้งอย่างทางด้านนฤบดินทร์ วีรวัฒน์โนดมรัตนากรใหม่คามิสุภชัยใจเด็ดและทางด้านสุพนัทเหมือนตาที่จะเดินทางไปฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษทั้งนี้ครับทางด้านอิชิก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก็คาดหวังไว้พอสมควรอย่างในช่วงแรกๆครับเราได้ส่งนักเตะไปสี่คนซึ่งพวกเขาครับกลับมาว่าจะเห็นได้ว่า speed การเล่นฟุตบอลเร็วขึ้นการตัดสินใจครับในระหว่างเกมเร็วขึ้นก็ต้องคาดหวังเลยครับเมื่อพวกเขากลับมาในเลกที่สองก็จะทำผลงานได้ดีขึ้นเพื่อทำให้ทีมครับดีขึ้นส่วนผู้เล่นที่เหลืออยู่ครับที่ซ้อมกับทีมครับเพื่อจะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันในเลกที่สองเลยครับและโดยนอกจากนี้ครับทางด้านอิชิครับยังพูดถึงการทำงานและผลงานของทีมในเลกแรกที่ผ่านมาเลยครับว่าเราครับเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ทุกคนครับทำงานกันอย่างหนักทำงานกันดีขึ้นผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับมันบอกให้เห็นถึงความเป็นอันดับหนึ่งของทีมเช่นเดียวกันซึ่งเป็นส่วนที่ดีของทีมเราครับเลกแรกครับเราทำผลงานไม่แพ้ใครเลยครับเลกที่สองก็อยากที่จะทำผลงานให้ได้ต่อเนื่องครับที่จะไม่แพ้ใครเราตั้งเป้าหมายไว้ทุกอย่างครับแต่แน่นอนเลยครับฟุตบอลอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เสมอไปแต่ทุกคนครับก็จะตั้งใจทำงานตั้งใจฝึกซ้อมและตั้งใจลงเล่นในทุกเกมครับจากนี้ครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการซ้อมเพราะรูปแบบครับมันเล่นมันเปลี่ยนไปนั่นเองเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ